สวัสดีครับกับผมนะครับชื่อนายนิติพงษ์ ใคร่รู้นะครับชื่อเล่นชื่อแบงค์นะครับอายุสิบเจ็ดปีนะครับมาจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันนี้นะครับผมก็จะอัดวิดีโอส่งรายการเสียงสวรรค์พิชิตฝันนะครับขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น สมเด็จพระเจ้า ตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา เกริกก้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระสงฆ์นิกรทั่วลา ต่างก็มาขอ พร ธนบุรี ยังมีลูกนี้คนหนึ่ง เสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาวอน แฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจร ตามหา ทั่วตรอกซอกซอน ตราบที่นอนไม่หวน มา น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาดนั่งรถอุบลโคราช ประกาศหวังพบน้อง นาง ขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา ถามข่าวพี่ป้านา บอกไม่มา แล้วตั้งนาน